รีวิวกระเป๋าเดินทางที่แข็งแรงมาก ขนาดสว่านยังเจาะไม่เข้า ข้อแรกทดสอบเรื่องความแข็งแรง ใบแรกเนี้ยอาร์มได้มาจากตลาดนัด โอ้โห แค่เนี้ยก็แตกแล้ว ไม่ไหวเลย ไม่ได้เรื่อง มาดูใบที่ 2 นี้ดีกว่า ใบเนี้ยมาจาก HQ Luggage โห ไม่แตกอะไม่มีแม้กระทั่งรอยเลยดูสิ 2. อยากรู้ว่าเนื้อพลาสติกทนจริงไหม จัดให้เลย ใบแรกตลาดนัดเหมือนเดิม โอ้โห โอ้โห แค่นี้เป็นรูพรุนไปหมดแล้ว ไม่ไหวไม่ได้เรื่อง มาดูที่ HQ Luggage ดีกว่า ไม่เป็นรูเลยทุกคน ไม่มีรอยเลย สว่านเจาะไม่เข้าจริงๆด้วยอะสุดยอดไปเลย HQ Luggage 3. กระเป๋าเดินทางเรื่องล้อสำคัญมาก ทดสอบความแข็งแรงกัน เริ่มจากการใช้ค้อนก่อนเลย โอ้โห ตายแล้ว ทีเดียวแหลกขนาดนี้ นี่ถ้าเกิดว่าไปเที่ยวแล้วแตกขนาดนี้นะลำบากตายเลย หรือว่าค้อนอาจจะแรงไป ลองเป็นครีมดูก็ได้อะง่ายๆ ลองใช้ครีมดู อันนี้ โอ้โห แค่ใช้ครีม <laughs> ล้อก็บิ่นแล้วทุกคน แบบนี้เอาไปเที่ยวไม่ไหวไม่ไหว คราวนี้มาทดสอบกับใบนี้ดูดีกว่า ถ้าเกิดว่าล้อมีปัญหาก็ไม่ไหวนะ มาดูกัน เริ่มจากการใช้ค้อนก่อน เฮ้ย ค้อนยังไม่เป็นไรเลยอะงั้นเดี๋ยวลองใช้ครีมดู เฮ้ยล้อยังอยู่ดีเลยอะหมุนได้ 360 องศาด้วย แบบนี้จะลากไปเที่ยวในไทย ไปญี่ปุ่นโผล่ไปอิตาลี หรือว่าจะโผล่ไปถึงยุโรปก็สามารถใช้ได้ สบายไม่ต้องห่วงเรื่องล้อเลย HQ Luggage อะเนาะ <laughs> คราวนี้มาลองเปรียบเทียบความสวยงามกัน ดีไซน์ของใบแรกนะ เดี๋ยวคราวนี้ไปดูด้านใน โอ้ข้างในดีไซน์แบบธรรมดา ไม่มีลูกเล่นอะไรเลย เชยมาก ไม่เอา HQ Luggage ใช้วัสดุเป็น PC 100% โอ้โห น้ำหนักเบา สวยแล้วก็ทนทานด้วย
กระเป๋าเดินทาง HQ Luggage รุ่นเปิดด้านหน้าวัสดุ
วัสดุ
PC 100% น้ำหนักเบาแข็งแรงทนทานรุ่นซิป
เป็น
2 ชั้นกันขโมยล็อกห่างซิป
ระบบ
3 รหัสดีไซน์ใหม่เป็นแบบเปิดด้านหน้า
ดี
เพิ่มความสะดวกในการใช้งาน ด้านในกระเป๋ามีช่องซิปตะข่ายสำหรับแยกเก็บสัมภาระถ้าเป็นรุ่นขนาด
ด้าน และ
24 นิ้วและ 28นิ้วพลาสติกสำหรับเก็บเสื้อผ้าเปียกด้วย
มีช่อง
คิดมาแล้วละเอียดมาก ไปเที่ยวทั้งทีช็อปให้สะใจได้เลยเขามีซิปขยายกระเป๋าเพิ่มความจุได้ภาระหนักแค่ไหนก็ไม่ต้องกลัว
รุ่น สัม
ล้อเป็นแบบล้อคู่ 4 ล้อหมุนได้ 360 องศาชักอลูมิเนียมคุณภาพ
ขัน แล้วตัวล้อเนี่ยก็สั่งทำพิเศษนะคะ เป็นแบบ Silent Wheel คือลากแล้วจะไม่ส่งเสียงดัง ไม่เสียงดังอะ ใบนี้ไม่ใช่ นี่ของจริงต้องดูดีๆนะคะ HQ Luggage ค่ะ ลื่นแล้วจะไม่มีเสียง เบามาก ได้ยินไหมคะ เบามาก ละมุนสุดๆ
มีหูจับสองด้านทั้งด้านบนและด้านข้างของกระเป๋า สกรีนรูปเราแปะที่กระเป๋าก็ได้
นี่รีวิว
แบบ real ๆ ไม่อวยเลยนะเนี่ย HQ Luggage ของเขาดีจริง